โอ้ยเฮ้ยใครบ่มักเสียงหัวค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ผีบ้าค่ะผีบ้าเห็นเห็ดผีบ้าเห็นเห็ดก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ โอ้ยผู้ลองคนว่าเรากินเห็ดหลายจนเมาจนหัวว่าซั่น พวกนี้อุ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะอ้อมขอนอีกแล้วนะคะ อ้อมขอนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะพวกนี้นะพุ่นนะเป็นลืบอยู่ แต่บ่หลายทางนี้บ่หลายค่ะ หน่อยหนึ่งทางนี้เฮ้ยเนาะไปไปเอาทางพุ่นก่อนยาย
อ้าว เก็บเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เสียเวลาในการสมเนาะเอาเป็นเงาเป็นเงาเลยนะคะ ขอแบบนี้เลยเอาให้ส้มซะก่อนนี่เป็นลืบ
อ่ะ
เอา
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวจังเบิ่งดอกไม้กระตา
แม่น ข้อยสิ อั่น พาขอนบินบ่แม่นเดะ ข้อยเหยียบอยู่เทิงขอน ข้อยสิปิ้นลางง่างหั้นน่ะ
ค่อยขอฟิวฟิวแบบนี้เลย
เออ
คันใส่มีดก็สิก็สิง่ายกว่าแต่ว่าเราบ่ได้เอามาเนาะมันเป็นอาวุธ <laughs> พุ่นน่ะโอ๊ย
ว่ามาโอ๊ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย
รนหรือว่าล้น
อืม เหี้ยนี่แหล้ว
เอา อุ้ยพุ่นน่ะซ้อนเอาจ้ำเจียวดังกรุบกรุบรุ่นนี้
แม่น
รุ่นน้อยเขาก็บ่เอาดอกทางข้างนี่ฮะเออ
บ่ เอาแต่ทรงพอกินนี่แหละ
เอาเห็นแต่มือเนาะบัดนี้
เออ เอาแต่มือนี่แหละ
ไปบัดนี้พร้อมแล้วบ่ยายเฮา
พร้อมแล้วค่ะ
เอาน่ะสีต่างกันได้เฮ็ดแต่ละค้นก็ดี
โอ ยพี่น้อง เบิ่งอันตุ่มตุปุติปินี่น้อยๆนี่แม่นหมดเด้อค่ะ
เอาไว้เด้อนี่
ห้องแน่ หั่น แม่นหมดเด้อนี่
แม่นจ้ะค่ะยายตากับยายบุตรบ่อยู่มาเก็บเอาเด้อ
มาเก็บเอาเด้อผู้ใดอยากเก็บ
ถ้าอยากกินก็ดี อืมมาพี่ละปุ้ยยาย
เอ้ย ท่านี่แหม
เฮ็ดงามหรือบ่ทาน
ท่านี่แหม
เอ้ยเนาะ
จัก เห็ดหรือจักหยังล่ะ
แม่โอ้ยพุ่นน่ะยังยังอีกอยู่เด้อนี่ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 กล้องเขาหลุดมือเอา
เพิ่มแล้วบ่
เอานี่แหละ
เออนี่แน่เอาเก็บเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเฮาเก็บไปเรื่อยๆ
คุณน่ะพี่น้องค่ะค่ะ เก็บค่ะ เก็บ
ได้โลกว่าแล้วค่ะ
รู้กลัวเพิ่นบ่
โอ้ยเนาะ อันนี้เอาไว้ซะ
เอาไป
ไว้ อันนี้เอาอันนี้ อืมพี่ อันนี้เอาไว้
อ่ะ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 โอ้โอ้ไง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 เอ้ยดีนะ
อย่าดราม่าว่าน้อยเด้อค่ะ
เบรกดี
เพราะว่าเฒ่ากว่านี้คือว่าหยาบค่ะ
แมนปีที่แล้วที่เขาต้อยกินนั่นรุ่นนั้นที่แซ่บรุ่นนี้แซ่บ
อืม อืม เพราะว่าเคยกินละนะจังจังคันไปกินเฒ่ากว่านี้บานกว่านี้แซ่บอยู่แต่ว่ามันหักหยาบ
มันทั้งหยาบ
อืม มันเฒ่าแล้ว
มันบ่หวานนะมันบ่หวานคือรุ่นนี้
ถ้าคิดว่าในเฮาเลี้ยงในฟาร์มเนาะก็ส่ำนี้โผล่ออกมาส่ำนี้แหละอืม
เข้าเจ้าแม่นเข้าเจ้าชอบนี่แหละเข้าเจ้าเก็บขายก็เลย
อันนี้มันเห็ดธรรมชาตินะ มันก็แตก
ธรรมศาสตร์
แตกต่างกันไป
นี่
มาเห็นในนี่
อ่ะลุยเลยคุณนายขาตั้งกล้องบ่ได้เอามาผู้หนึ่งต้องเก็บผู้หนึ่งต้องถือกล้องพี่น้องค่ะมึงนี่อันนั้นยังตุปุอยู่นี่
เอาไว้ซะบ่ฮะเอาไว้ซะอะ
เออเอาไว้เอาไว้
เอาไว้ให้เพิ่นซะ ผู้เพิ่นมาเที่ยวหลัง
เอาเปิดได้
อืมอันนี้เอาอยู่สองยอดนี้ อันนี้เอาไว้ให้เพิ่นซะ
ใส่อะไรอีกบ้างหัน
พวดพวดแล้วเด้อ
ต้นใดขึ้นปีกายนี่หลายที่ปีนี้บ่ขึ้นเนาะ
อ่า เนี่ยเอาเลยแม่นี่
อ่ะ
แล้วเหรอบ่
แล้วแล้วค่ะ
ถ่ายเอาเลยจักบาทเดี๋ยวจะเงยหน้าขึ้นดอก ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วนะคะ กับนางรมงามๆคือกันเด้อค่ะคอนนี่ เอาหมุนซะก่อนให้มันรอบทิศซะก่อนเบิ่งนี่ว่างามส่ำใดก็ขอล่ำขอลาขอจบไปแล้วนะคะ
อืม
คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกระดิ่งและก็การติดตามนะคะ
ลมมาแล้วอื้อๆแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ